สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมช่องศรัณย์ ชาแนล จะเอาความรู้มาฝากครับผม นั่นก็คือการม้วนชายตรงเสื้อเชิ้ตครับผม มื้อนี้เดี๋ยวจะมาทำให้พี่ๆ เพื่อนๆ เบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคนที่บ่เคยใช้หรือว่ายังบ่ทันได้ซื้อมาใช้ก็ลองไปซื้อมาใช้เด้อครับเด้อ ตีนผีม้วนชายครึ่งนิ้วชายตรงโดยเฉพาะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยในคลิปเนาะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของเสื้อที่ผมถ่ายให้เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะ มาครับเพื่อนๆ มื้อนี้จะพาความรู้มาฝากพี่ๆ ช่างใหม่เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นตีนผีม้วนชายเนาะครับ ชายตรง อันนี้ 5/8 ครึ่งนิ้วครับผม ม้วนชายตรงเสื้อเชิ้ตโดยเฉพาะครับผม ขั้นตอนก็มาเบิ่งกันเลยครับผม ก็จะยากนิดนึง อันนี้สำหรับมือใหม่เด้อครับเด้อ หรือว่าท่านใดที่เคยม้วนมือบ่ได้ลอง ก็ลองซื้อตัวนี้มาใส่เบิ่งเด้อครับเด้อ ตีนผีม้วนชายตรงครึ่งนิ้วครับผม เชือกก็ได้ครับ ให้ดูและวิธีการนะครับ เนี่ย เรียบร้อย ให้ดูอีกตัวหนึ่งครับผม ขั้นตอน ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้เสร็จเรียบร้อยครับ การม้วนชายตรงครึ่งนิ้ว ด้วยตีนผี 5/8 ครึ่งนิ้ว ชายตรงลึกครับ เนี่ย สำหรับเสื้อเชิ้ต เสื้อหยังก็ได้ครับ ขอแต่เป็นชายตรงครับ เนี่ย สำหรับมือใหม่หรือว่าท่านใดที่ยังบ่เคยใช้เนาะครับ ซื้อมาใช้เด้อครับ ตีนผีครึ่งนิ้ว 5/8 ชายตรง ม้วนง่าย สบาย รวดเร็วทันใจครับ ฝากด้วยนะครับเด้อ ช่องศรัณย์ ชาแนลครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ